ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้อง แฟนเรือ แฟนชาวเรือทั้งทีมเรือ ทุกทีมเรือนะครับ เหลืออีกอยู่ หนึ่งคู่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับเหลืออีกหนึ่งคู่ชิงชนะเลิศชายใหญ่ ระหว่างเรือนางคำหยาดลู่สีแดง เรือเขยเรนู อยู่ลู่น้ำเงิน นะครับ เรือนางคำหยาดลู่แดงเรือเขยเรนูอยู่ลู่น้ำเงิน เรือนางคำหยาดมาจากบ้านหนองสัง เรือเขยเรนูมาจาก อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร จะมาวัดฝีมือใครจะได้เป็น เจ้าแห่งลุ่มน้ำบังในวันนี้ แข่งกันแบบสองในสามเที่ยวใครชนะสองเที่ยวคนนั้นจะเป็น เจ้าแห่งลุ่มน้ำบัง ระหว่างนางคำหยาดกับเขยเรนู
เอาพี่น้องที่เคารพครับ ต่อไปก็คงจะเป็นเจ้าสายน้ำแห่ง พี่น้องหนองสัง น้ำ หนองสัง นะครับดอนตาทอง เจอกับแสมอากาศอำนวย เจ้าของสายน้ำ น้ำยาม นะครับน้ำยามต้องขอประทานไปเพราะว่าขน้อยสมควรตาย น้ำนี้ ก็คงจะคู่ขี้ดูดีนะครับระหว่างเขยเรนู กับนางคำหยาด นะครับนางคำหยาดนี้นะครับ เป็นขวัญใจ นะครับของพี่น้องชาวตำบลหนองสังพูดปุ๊บมาเลยนะครับว่าที่กำนัน ใช่ไหมครับ
ครับ
แสนโฮม
พี่น้องครับ
ด้วงคำพา
คู่นี้จับตาให้ดีระหว่างเรืออากาศอำนวย กับเรือบ้านหนองสัง เรือนาแกกับเรืออากาศอำนวยใครจะได้เป็นเจ้าแห่งลุ่มน้ำบัง จะได้แข่งสามเที่ยว หรือจะได้แข่งสองเที่ยวแล้วได้แชมป์เลย ต้องดูผลการแข่งขันในรอบนี้ก่อนเที่ยวแรกตอนนี้ เรือทั้งสองลำ กำลังขึ้นไปที่จุดปล่อย ขอบคุณครับ
เอาละครับพี่น้องเราเดินทางมาถึง คู่ชิงชนะเลิศชายใหญ่ครับ มาดูสิว่าใครนะครับ จะครองถ้วยกิตยศ ของพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านดรมัธพรเจริญศรีพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อดใจรอสักครู่ครับ เหลือคู่ชิงนั้นนะครับเป็นการแข่งนะครับสองในสามเที่ยว เอาใจช่วยทุกทีมครับ คำญาติก็ถือว่าเป็นตัวแทนพระซองเพราะว่าเป็นเรือจากหนองสัง ส่วนทีมงานเขยเรนูทีมงานโค้ชจอมจากอากาศอำนวยสิงห์ร้ายจากลำน้ำยานมาเจอนะครับพยักร้ายจากโดนตาทองบ้านหนองสัง คู่ใบเอกเรามาอยู่บอก ขอบคุณท่านผู้ใหญ่แสนหวมขอบคุณท่านผู้ใหญ่แดงขอบคุณท่านผู้ใหญ่ยง ได้ข่าวมาว่าถ้าคำหยาดได้แชมป์ผู้ใหญ่ยงให้เลยน้ำยาล้างคอสองขวดใหญ่ แข่งเรือแล้วผู้ใหญ่แดงขอความกรุณาเอาเชือกมัดไว้กับขาโต๊ะเดี๋ยวเราลอยหนี จริงๆผมอยากไปช่วยน้องสังนะครับแต่ว่าทีมงานจากสนามหนองกินเพลงเขาจ้างผมตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับ
จ้างเหมา คนขายเสียง
มันบ่แม่นว่าเห็นเงินหลายแล้วอยากไปนะครับก็คือ
ยังไงก็ดูแลด้วยนะครับ
มันเป็นคิวงานผมนะครับ
นี่แหละครับคำว่าน้ำยามนะครับท่านนายกนะครับท่านนายกชาญชัย นำน้ำยาม เขาพายแข่ง ตรงที่ลอดสะพานโค้งกว่านี้อีกใช่ไหมครับ แต่นายท้ายเรือนี่สุดยอดจริงๆนะครับผม
ครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ครับสิ้นปี ยี่สิบสี่ ธันวาคมลำน้ำยางอากาศอำนวยนะครับชิงถ้วยกิตติยศเงินรางวัลนั้นมากเหลือเกินนะครับงานมุทิตาจิตพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหนุ่ยนะครับเรือ สิบสองฝีพายรับไม่จำกัด สามสิบสอง ลำฉะนั้นท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับตอนนี้ก็รอรายละเอียดจากพานดาบกูดนะครับติดต่อประสานงานมาส่วนทีมจุดปล่อยก็น่าจะเป็นทีมงานบางงาน นะครับ ยังไงก็ท่านใดสนใจนะครับค่าชักลากค่าอาหารนั้นรับประกันเลยครับว่าคุ้มแน่นอนมากกว่าเงินรางวัลนะครับก็ขอขอบคุณครับ
เที่ยวนี้ก็ขอให้ทางจุดปล่อย ประสานนะครับ ผมกลัว ทาง ทางทีมบรรยายจะงงอีกนะครับทำดีมาตลอดสามวัน แต่วันสุดท้ายทำท่าไม่ดี นะครับผมก็ใจหายเหมือนกัน นะครับต้องขอขอบคุณ นะครับทีมงาน กำลังขึ้นไปนี่คือเขยเรนูหรือว่าคำหยาด เขยเรนูนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ น้ำยาม นะครับไม่เหมือนน้ำหนอง น้ำหนองคือหนองตะทอง นะครับ ทราบข่าวว่าอาทิตย์หน้า นะครับทางท่านชาญชัยคำจำปา นะครับก็เดินทางไปร่วม นะครับการแข่งขันเรือประเพณี ของพี่น้องหนองสังด้วยนะครับเพราะว่างานประเพ